เจ้เล้งพูดถึงพิมรี่พายล่าสุดเจ้เล้งมาร่วมพูดคุยในรายการคุยแซ่บโชว์ก็มีการพูดถึงชีวิตที่ผ่านมาของตนเองที่หย่าอดีตสามีเสียเงินไปกว่าเจ็ดร้อยล้านบาททุกวันนี้มีความสุขดีได้อยู่กับลูกๆอย่างมีความสุขแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีการพูดถึงการขายของแล้วทางพิธีกรนั้นมีการเอ่ยถึงแม่ค้าออนไลน์สุดปังอย่างพิมรี่พายที่ครั้งหนึ่งทั้งสองคนนั้นเคยเกือบจะร่วมงานด้วยกันแล้วประโยคว่าของดีไม่ต้องแหกปากเจ้เล้งเคยพูดไว้จริงค่ะของดีไม่ต้องแหกปากเอาคุณภาพของตัวเราเองขายอย่างเจ้เล้งขายครีมบำรุงเจ้เล้งเอาหน้าตัวเองขายใช้ครีมที่เราขายแล้วเราไม่ได้เอากำไรเยอะแล้วขายดีมากในระดับที่อยู่ได้สบายๆเจ้เล้งถือว่าเป็นรุ่นพี่ในวงการแม่ค้าแล้วตอนนี้ที่ตามมาที่ดังๆก็อย่างน้องพิมรี่พายเจ้เล้งมีอะไรจะบอกพิมรี่พายหรือว่าเด็กรุ่นใหม่ที่อยากสำเร็จอย่างเจ้เล้งไหมเจ้เล้งบอกว่าคือจริงๆพิมรี่พายเขาเก่งอยู่แล้วคือเดินคนละทางกันคือขายของคนละแบบกันเจ้เล้งขายของไปเรื่อยๆสบายๆเจ้เล้งไม่กล้าอธิบายที่มันเกินความจริงที่มันจะมาตอบโจทย์ทีหลังเจ้เล้งขายของไม่มีการมาด่าทีหลังเวลาขายของไม่เคยโดนด่าแล้วเราก็ไม่ได้รับโฆษณาให้ใครของที่เราขายส่วนมากเอาเข้ามาแล้วเทสเองลองเองไม่ว่าครีมบำรุงครีมทำผมน้ำยาต่างๆลองเองกับตัวหมดเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ลูกค้าจริงๆที่มาซื้ออย่างต่อเนื่องไม่ใช่ลูกค้าที่ซื้อมาเพราะว่าเจ้เล้งพูดพูดพูดแล้วก็หายไปลูกค้าเจ้เล้งขายเป็นหนึ่งร้อยก็จะกลับมาอีก หนึ่งพัน ไม่ได้ทำให้มันดังๆแล้วหายไปจริงไหมคะที่เกือบได้ทำธุรกิจกับคุณพิมรี่พายเจ้เล้งบอกว่าก็ใช่ค่ะแต่ว่าเราไม่ได้ขายกันเพราะว่าเจ้เล้งก็ไม่ได้มีสต็อกสินค้าที่ขายให้เขาขนาดนั้นได้อาจจะคนละทางกันขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ